โอเคครับ ตอนนี้นะครับผมก็อยู่ในห้องผมนะครับ แล้วกลับมาแล้วนะครับกับอีกวิดีโอหนึ่งนะ ตอนนี้ก็ตอนเช้าเลยนะครับ ข้างนอกก็ไม่ได้หนาวมากนะ ผมอ่ะก็จะมาทำวิดีโอให้แฟนเพจดูอีกแล้วนะครับ ผมเห็นแฟนเพจหลายคนมาเลยนะ ถามมาว่า Gutjang อยู่ boarding school เนี่ยเขาซักผ้ากันยังไง ต้องออกไปซักหรือเปล่า หรือว่าซักเอง หรือว่าต้องส่งซักนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมอ่ะจะพาแฟนเพจไปดูว่าเฮ้ยผมอ่ะเอาผ้าผมอ่ะไปซักที่ไหนนะครับ เดี๋ยวตามผมมาก่อนนะ นี่คือผ้าผมเนี่ยพอนาใช้เสร็จแล้วแบบออกไปข้างนอกแล้วกลับมานะครับถอดเสื้อแล้วจะมาใส่ไว้ในถุงอันนี้เลยนะครับ อันนี้จะห้อยไว้ตรงนี้ตลอดเวลาเลยนะครับ แล้วเห็นไหมสังเกตเห็นว่าตอนนี้มันเต็มแล้ว ตอนนี้ก็ได้เวลาซักแล้วนะครับ <laughs> คือทุกครั้งนะครับเอ่อปกติแล้วจะซักทุกอาทิตย์นะ แต่ว่าอันนี้มันผ่านมาประมาณแบบอาทิตย์ครึ่งแล้วนะ ถุงก็เลยมันตุงๆหน่อยนะครับ นี่ก็เป็นถุงนาราด้วยนะครับนี่ถุงนารา sponsored by นารานะครับ โอเค ผมก็จะพาแฟนเพจลงไปนะครับอ่าเพราะว่าวิธีซักเนี่ยมันอยู่ข้างล่างนะครับ นี้ผมอยู่ชั้นสามนะครับ แต่ว่าตัวซักผ้าอยู่ข้างล่าง Oh my god why do you have the church fit? You have the church fit. Church fit. Golf practice. Oh, golf practice. นี่นะครับนี่ข้างล่างตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นเครื่องซักผ้านะ แต่ว่าตอนนี้มีคนซักอยู่นะ คือทุกคนเนี่ยก็จะใช้เครื่องพวกนี้หมดเลยนะ พอเรามีคนมาซักเนี่ย ผมก็จะเอาเนี้ยวางไว้บนเก้าอี้ก่อนนะ แบบทุกคนวางไว้อย่างนี้นะครับ นี่แล้วเราก็มาดูว่าตรงนี้ว่าเขาเหลืออีกกี่นาทีนะเสื้อนี้เหลืออีกห้านาที โชคดีมากเลย ปกติแล้วลงมาเนี่ยโอ้โห ชั่วโมงหนึ่งเลยนะครับรอนานเลยนะแต่ว่าอันนี้แค่ห้านาทีเดี๋ยวเรากลับมาอีกห้านาทีแล้วเดี๋ยวผมจะพาซักนะครับห้านาทีแล้วนะครับ เดี๋ยวเราอ่ะก็จะมาเอาออกมากันนะแป๊บนึงมันจะปี๊บมันจะมีเสียงมีหรือเปล่าโอเค ตอนนี้เราก็ถ้าเกิดเป็นของคนอื่นเนี่ยเราก็เอาอันนี้ออกมาแล้วใส่เข้าไปใน dryer เครื่องอบนะอบผ้าแล้วอันนี้เป็นเครื่องซักผ้านะครับเราแค่ถอดอันนี้ถอดได้ไหมอ๋อจะใส่ <laughs> ผิดด้าน <laughs> นี่แล้วเราก็เปิดอันนี้นะครับเราก็ค่อยๆใส่มันเข้าไปใน dryer แล้วเราก็เอาของเรามาใส่นะครับ ซึ่งของเราอยู่ตรงนี้ นี่นี่ของผมเองนะผมใส่เข้าไปเลย อันนี้ผมก็ใส่เข้าไปแล้ว นี่นะครับเนี่ย อันนี้เป็นสิ่งที่มหัศจรรย์มากเลยนะ อันนี้คุณแม่แพ็คมาจากไทยเลยนะครับ แล้วอันนี้เป็นตัวทุกอย่างรวมกันเลยนะ โยนเข้าไปเลย แล้วก็เปิดนะครับ แล้วมันจะซักให้แบบหอมแล้วก็นุ่มมากเลย Baby Mac ชันนะครับผม สุดยอดมาก เราก็แค่ใส่เข้าไปเลย ใช้แบบ reusable ได้เลยนะ ผมไม่ต้องแบบไปซื้อใหม่ ปิดเลยปึ๊บเห็นไหม เปิด อันนี้ มี ห้าสิบสอง นาที แล้วก็กด hold to start นี่ ตอนนี้เราก็แค่รอเลยนะปกติถ้าเกิดตอนเนี้ยผมอ่ะก็จะขึ้นห้องอะไรนะหรือว่าไปโรงเรียนอะไรอย่างนี้นะครับ ผมจะมาทำในแบบ free time เนาะแล้วก็ไปทำอย่างอื่น ไม่ใช่มาแบบนั่งรอตรงนี้ ห้าสิบสอง นาทีเลยนะ อันนี้เราก็แค่ปิดไว้เลยครับเดี๋ยวตอนมันซักเสร็จเดี๋ยวผมอ่ะกลับมานะครับเพราะว่าตรง dryer เนี่ยมันมีอะไรเจ๋งๆด้วยที่ต้องใส่เข้าไปนะครับก่อนจะสำเร็จ ตอนนี้ timer ก็ ห้าสิบสอง นาทีแล้ว เดี๋ยวเราไปเช็คกันว่าเป็นไงบ้าง คืออยู่ที่บ้านเนี่ยผมไม่ได้ทำเลยนะครับ มาที่นี่ต้องแบบมาเรียนรู้นะ คือวันแรกที่มาทำเนี่ยแบบโอ้โหงงมากเลยโอ้โหปุ่มอะไรเนี่ยต้องค่อยๆกดเอานะแต่ตอนนี้ก็เริ่มรู้แล้วนะอยู่มาสักพักแล้ว นี่เปิดออกมานะครับ อันนี้เราก็เปิดตัว dryer เนี่ย easy money easy money เอาของผมใส่เข้าไปเลย ของมันเยอะ แล้วก็นี่คือ dryer ที่อเมริกาเนี่ยผมไม่แน่ใจว่าที่ไทยมีหรือเปล่านะแต่ว่ามันจะมีอันนี้เขาเรียกว่า dryer sheet อันเนี้ยมันจะทำให้ผ้าเนี่ยที่เรา dry เนี่ยมันไม่มันไม่ย่น How many do we put in, Alex? Dryers?
Uh, one or two if you have a lot.
Two? Okay.
Yo.
I'll take two. เราก็ใส่ไปสองอันนะ Alex บอกว่าใส่สองอัน เราก็โยนเข้าไปเลย โอเค เราก็ปิดปึ๊บใช่ไหม normal ดีกว่า แล้วเราก็แค่กดตรงนี้เลย ปึ๊บ ค้างไว้สามสามสามวิมันก็จะเริ่มนะครับ อันนี้มันก็จะวิ่งไปประมาณชั่วโมงหนึ่งนะ นะครับนี่นะครับก็คือวิธีที่ผมซักผ้าแล้วก็ dry ผ้านะครับทำให้ผ้าแห้งนะคือหลังจากเนี้ยมันแห้งเสร็จผมก็เอาขึ้นไปนะครับ แล้วก็พับแล้วก็เก็บในตู้เลยนะครับนี่นี่ก็เป็นแบบชีวิตประจำวันของผมนะเดี๋ยวผมก็จะพยายามถ่ายมา ถ้าเกิดผมมีอะไรเจ๋งๆอีกนะก็จะถ่ายมาฝากนะเดี๋ยววันนี้ผมขอตัวก่อนนะครับ